สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ร้านคอมซิสครับ วันนี้มารีวิว All in One Lenovo นะครับ M73Z ครับผม CPU จะเป็น i5 Gen 4 นะครับ 4570S 2.9 นะครับ RAM DDR3 8 GB Hard Disk 500 นะครับ dvd-rw นะครับ ครับ มาดูภายนอกกันเลยนะครับ ภายนอกก็จะเป็นเนี่ยครับ มีคำว่า ThinkPad มีกล้อง webcam นะครับ รองรับ Wi-Fi นะครับ รับ Wi-Fi ได้ นี่คือสเปคของมันนะครับ Lenovo M73Z นะครับ ครับ คราวนี้มาดูด้านข้างครับ ด้านข้างของเราก็จะมีตัวเป็น DVD Writer นะฮะ ออกมา นี่ฮะ DVD Writer ออกมานะฮะ โอเค สามารถอ่านเขียนแผ่นได้นะครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยวเลื่อนอีกนิด แล้วก็อีกข้างหนึ่งนะครับ อีกข้างหนึ่งก็จะมีพอร์ต USB 3 นะครับ แล้วก็หูฟังแล้วก็ไมค์นะครับ นี่ โอเค แล้วด้านหลังมีอะไรบ้างไหนดูซิ ด้านหลังนะครับ ก็จะตามมาด้วยพอร์ต LAN นะครับ Gigabit แล้วก็ VGA นะครับ สามารถต่อออกจอนอกได้นะครับ มีพอร์ต USB แล้วก็มีพอร์ต Type 232 นะครับ แล้วก็สายไฟ เครื่องของเราแถมสายไฟอะไรให้พร้อมนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ครับ คราวนี้มาลองเล่นดูนะครับตัวเครื่องก็จะเป็นนี่ครับผมสเปคตามนี้เลยครับ i5 4570S นะครับ 2.9 RAM 8 นะครับ แล้วก็คราวนี้ลองเข้าเว็บดูนะครับเปิดหน้าเว็บดูลองเข้า YouTube ดูนะครับ โอเค ก็ใช้ได้นะ ความเร็ว เปิดแบบ HD ดูนะครับ
สวัสดีเบล
พันโหมดพันนะฮะ
มึงรีบกลับมาเล่นตลกให้พวกกูดูได้แล้วนะเว้ย ถ้ามึงมาช้า
นี่ครับ
ตำแหน่งคนที่ตลกที่สุดในแก๊งอ่ะ มันจะต้องเป็นพวกกูแล้วนะเว้ย
เปิดโหมดพันได้สวยครับ
กูคิดมุกไว้เยอะมากเลย หายไวๆนะมึง
ชอบเลยครับผม
พวกกูคิดถึงมึงนะเว้ย
โอเคครับ นี่ฮะ พูดถึงราคาก็ไม่แพงนะครับ เพียงแค่ 5,900 ครับ ซื้อวันนี้แถมเมาส์คีย์บอร์ดให้เลย แถมเมาส์คีย์บอร์ดให้เลยนะครับ สนใจโทร 0815999596 หรือ Line ID นะครับ 0815999596 นะครับ จะขึ้นชื่อว่าทิวลี่ทักเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ